ด็กคนนี้เป็นใคร กูอะไรเรียกกับแม่มึงพุ่นอายุหันนะ โอเค นี่อีโตดี นี่อีกผู้หนึ่งอีโตดี อีโตดี กูได้ยินข่าวว่ามึงขึ้นมึงไปไสมามึงบอกมึงด้วย
เออ นี่หมอบมงให้เลยนี่
มึงไปไสมาเมื่อคืน
อ้าว ที่ผมเอาอย่างนี้ ที่ผมโพสต์ลงไปทั้งหมด มันเป็นนิทานเรื่องจริง
มันเป็นนิทานที่ชื่อว่าเรื่องจริงนะคะ
เอางี้มันไม่ใช่เอาไม่ต้องเรียกว่านิทานก็ได้ เป็นทฤษฎีสมคบคิด เรื่องที่ไม่อาจจะเชื่อ แต่ทุกคนเขาอยากจะเชื่อกัน
ก็แล้วแต่สิเชื่อ
แล้วแต่จะเชื่อ
หรือผู้ใดสิบ่เชื่ออันนี้แล้วแต่โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวคนเบ้ารักสิเป็นกิ๊ก
อืม
เดี๋ยวอาร์ตอันนี้ซื้ออาร์ตเด้อค่ะอันนี้บ่แม่นผัวใหม่เด้อค่ะ
ครับ
ค่ะอันนี้บ่แม่นผัวใหม่เด้อนะยังไม่มีผัวยังไม่มีแฟนยังไม่มีใครโอเคไหมโอเคเดี๋ยวหลักๆเดี๋ยวกิ๊กเป็นคนบ้านไหนค่ะเป็นคนบ้านซังหมอตำบลคำน้ำแสบอำเภอวารินค่ะจังหวัดอุบลกิ๊กกลับบ้านมาตั้งแต่มื้อวานแล้วนะคะแล้วก็มื้อนี้ก็มีโอกาสดีตอนเย็นประมาณ5
ครับ
ทุ่มนะคะประมาณ5 ทุ่มเดี๋ยวกิ๊กอาจจะมีโอกาสได้ไปร่วมงานกันกับบิ๊กนะคะที่จริงอ่ะเดี๋ยวบอกเรื่องนี้ก่อนในการร่วมงานกับบิ๊กเนี่ยเราเคยเจอกันเราเคยเจอกันเราเคยเจอกันแล้วอาจจะมีเคยบอกกันอยู่ว่าคันมีโอกาสเดี๋ยวเฮามานั่งแบบว่ามา drink มาอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ยังไม่ได้เอ่ยถึงว่าเราจะไปร่วมงานกันหรืออะไรใดๆยังไงคันคอยจะขึ้นเวทีโตเกียวเนี่ยสิขึ้นย่ำใดตอนใดมันกะสร้างบ่ต้องไปโยงว่าเกิดเรื่องขึ้นแล้วไปหยังต้องไปขึ้นว่าแล้วโตเกียวจะต้องเอาขึ้นนั่นนู่นนี่กะมูกันพันธมิตรกันมิตรภาพกันสิขึ้นเวทีใดก็ได้เพราะว่าข่อยเป็นนักร้องเข้าใจบ่จะขึ้นเวทีไหนก็ได้เพราะว่าข่อยเป็นนักร้องผู้ใดจ้างข่อยก็ไปแล้วก็มีงานไปงานตามปกติค่ะไม่ต้องบอกว่าหาแสงเพื่อหางานบางคนอาจจะบ่เห็นภาพข่อยไปงานดอกข่อยลงแต่ภาพใส่ชีวิตตอนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ค่อยลงดอกค่ะใช้ชีวิตบ้างทำงานบ้างนะคะครบ 1,000 คนแล้วนะคะ <coughs> ไปเอิ่นกันมาเด้อถ้าสมมุติว่าเว้าแล้วบ่เว้าซ้ำนะคะถ้าไม่พูดซ้ำก็อย่าว่ากันเด้อเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเฮาเว้าแล้วแล้วไปเว้าซ้ำอีกเขาก็สิว่าเฮาลำลีลำไรอีกเฮ็ดหยังกับผีผู้ใดสิดีซ้ำแม่มึงYour mom the best in the world
No no
the best in the universe the best in the galaxy
no Yes.
แม่มึงหันผู้ใดสิไปหนาฮักซ้ำแม่มึงขันศูนย์มากูบ่ได้เป็นตาฮักเด้อ โอเคบอ
ประเด็นแรกมาประเด็นแรกมา
เดี๋ยวเอ่ยบอกก่อน
โอเคมา
เรื่องมันมีบางสี่ค่ะทุกคน มื้อนั่น กิกาเอาเว้าแบบละเอียดเลยนะเริ่มเลยนะคะขอพูดแบบละเอียดเลย มื้อนั่น กิ๊กน่าจะไปขอนแก่นและกิ๊กกะเลยไป ชัยภูมิคือ ไปค่ายก็คือไปบังเอิญแล้วก็นั่งอยู่กับ พี่โต้งแล้วก็พี่ๆในทีมงานบังเอิญเพราะว่าบังเอิญมิวสิกนะคะ อยู่ด้วยกัน ก็นั่งดื่มนั่ง drink กันนี่แหละก็คุยงานกัน แล้วสักพักหนึ่งนะคะสักพักหนึ่งก็มีสายจากพี่ชายที่พี่ชายนี่คนนี้คือใครพี่ชายคนนี้คือหนึ่งในผู้จัด พี่ชายคนนี้คือหนึ่งในผู้จัด คอนเสิร์ตหนึ่ง นะคะ <laughs> ผู้จัดคอนเสิร์ตหนึ่ง ซึ่งพี่ชายคนนี้รู้จักกันมานานพอสมควรซอยเหลือกันในเรื่องของการของงานร่วมงานกัน พบปะสังสรรค์กันก็คือนับถือกันเป็นอ้ายที่เคารพอีกคนหนึ่งในวงการนะคะแต่ว่ากิ๊กเป็นนักร้องแต่ว่าอ้ายเป็นผู้จัด ประมาณนี้มีงานกะส่งงานส่งหยังหากันฟ้าวมาเด้อค่ะคันผู้ใดบ่ทันบ่เว้าซ้ำละเด้อ ไม่พูดซ้ำแล้วนะคะไล่คันเราจบแล้วคือลงนะคะส่วนประเด็นเรื่องอื่นเฮาจังเว้ากันมื้อใหม่มื้อหน้าแต่มื้อนี้ขอเว้าประเด็นเรื่องนี้ก่อนนะคะ เป็นไม่ค่ะไม่ใช่ผู้จัดปอนะคะผู้จัดปอไม่เคยรู้จักกัน ไม่เคยทำความรู้จักกัน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีละเรื่องไปทีละขั้นไปทีละตอนนะคะ เสร็จแล้วพอสักพักหนึ่งพี่เราโทรมาบอกว่าน้องกิ๊กครับ วันที่4 ธันวา น้องกิ๊กมีคิวหรือยัง ขอคิวให้พี่หน่อยได้ไหม แล้วก็บอกโอเคเดี๋ยวน้องดูให้เขากับเบิงคิวโอเคธันวา4 ธันวายังว่างค่ะถ้าอย่างนั้นน้องกิ๊กลงงานให้หน่อยนะเราก็บอกแค่ว่าลงงานวันที่เท่านี้
ใช่
เดือนนี้
ใช่
แล้วก็ งานที่ไหนแค่นั้น แค่นั้นแล้วยังไม่ได้เห็นป้ายหรือใดๆอะไรยังไงเลย
อืม อ่ะ เดี๋ยวผมขยายความนิดนึงคือ ที่แจ้งงานมาก็คือ4 ธันวา ที่อำนาจเจริญแค่นั้นเลย
แจ้งแค่นั้น
แค่นั้นครับเพราะว่าด้วยการที่เรารับงานด้วยกันทั้งหมดบ่อยๆอยู่แล้วเฮ้ยอำนาจเจริญก็คืออำนาจเจริญนั่นแหละก็คือจบ
อำนาจเจริญ คืออำนาจเจริญก็คือจบก็คือแค่นั้น
ก็ ถึงวันงานค่อยโทรมาถามว่าตรงไหนตรงไหนแค่นั้นจบ
ใช่ในเรื่องของรายละเอียดอะไรยังไงคืออ้ายคือเฮาคนคุ้นเคยกันอยู่แล้วเราคนคุ้นเคยกันเดี๋ยวกิ๊กไปต่อนะคะ
ใช่ ไปต่อครับ
เสร็จแล้วปุ๊บทุกคน คิดตามนะคะโดยความเป็นจริง คิดตามคิดวิเคราะห์แยกแยะเอาเอง กิ๊กน่ะบ่ทันได้เห็นป้าย ยังไม่ได้เห็นป้าย แม้กระทั่งงานกาชาดเมืองอุบลนี่กูยังบ่รู้เลยว่าผู้ใดลงเล่น <laughs> ป้ายมื้อใดผู้ใดลงเล่นอีหยังบ่มีผู้ใดฮู้บ่มีผู้ใดเห็น เข้าใจบ่ มันยังไม่มีใครรู้ยังไม่มีใครเห็นเลย
อืม
เข้าใจเนาะบาตาฮานีนั่น พอเวลามันผ่านไปเขาก็บ่ได้ซีเรียสเพราะว่าเฮาฮู้คิวงานแล้ว
ครับ
แล้วอันนี้ขอเป็นกิ๊กพูดยาวๆนะ เสร็จแล้ว มันก็มีมื้อหนึ่ง หว่างบ่กี่มื้อนี่ละ ไปเห็นข่าวอีหยังมาแวบๆว่า ฉันนี่ไปเสียบแทนไผผู้ใดผู้หนึ่ง
ครับ
ศิลปินท่านหนึ่งฉันนี่ไปเสียบแทนผู้ศิลปินท่านหนึ่ง
ครับ
ซึ่งตัวฉันเองฉันยังไม่รู้เลยว่าฉันไปเสียบแทนใคร
<laughs>
แล้วเธอต้องทำความเข้าใจว่าบางคนบอกว่ามันไม่บังเอิญขนาดนั้นหรอกนั่นนู่นนี่ขนาดพ่อกับแม่มึงยังบังเอิญพ้อกัน
อืม
แล้วเรื่องบังเอิญมันจะบ่เกิดขึ้นในโลกใบนี้เลยติสูให้กูถามแค่นั้นเถอะ
อืม
นี่พูดภาษาที่มันเข้าใจง่ายๆเลยมันสิบ่เกิดความบังเอิญเลยติกูบ่รู้ กูบ่ได้เป็นผู้เฮ็ดป้าย ขอย้ำคำว่าบ่ได้เฮ็ดป้ายเลยเรื่องป้ายอีกแล้วบ่กูคิดถึงเรื่อง12ปีที่แล้วเลยเรื่องป้ายนี่ล่ะ กูถามมึงอีหลีแน่ให้ถามเด้อไอ้พวกผู้ใดมาจอบเด้อให้ถามแน่ เวลาไปเฮ็ดเวลาเฮาไปการไปงานเนี่ยไปคอนเสิร์ตนี่หรืออยู่ไสอยู่ในไสกะซางนี่ เวลาเขาจ้างงานมานี่ ศิลปินนักร้องต้องเป็นผู้ไปเฮ็ดป้ายเองอยู่บ่ ศิลปินต้องไปเฮ็ดป้ายเองบ่ เพราะฉะนั้นแล้วขึ้นป้ายจังไดมันเป็นความอันนี้ของนักร้องศิลปินบ่ถามแค่นั้นเลยแยกแยะลองดูนะเคยฟังความข้างไหน ลองเปิดโลกฟังความเป็นจริงฟังเรื่องราวจากโลกภายนอกบ้าง เพื่อมันสิเปิดโลกพวกมุเจ้าลองคิดวิเคราะห์แยกแยะ ต่อมานะคะ ต่อมา เฮายังบ่ฮู้เลยว่าผู้ใดอยู่ในป้ายนั่นนู่นนี่ข่อยเห็นข่าวก็สิเห็นพร้อมพวกมุเจ้านั่นล่ะ เห็นพร้อมๆกันเห็นพร้อมๆกันความบังเอิญเกิดขึ้นได้จริง ก็บอกไปแล้วตั้งแต่พ่อกับแม่มึงก็ยังบังเอิญพ้อกัน มึงบังเอิญมาเกิดบ่ซั่น ถามแค่นั้น คือสิมาด่ากูคักแท้ มันไม่บังเอิญขนาดนั้นหรอกว่าเกลียดชังเขาก็เลยอันไปเปลี่ยนตัว แม่มึงเฮ็ดได้อยู่บ่ล่ะ หรือแม่มึงเคยเฮ็ดถามแค่นั้นเลยแม่มึงเคยทำหรอ และอีกอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวกิ๊กจะไม่อ่านคอมเมนต์ใดๆนะจะไม่อ่านคอมเมนต์นะคะจะพูดยาวๆเลย ต่อมาบาตาหนีพ่อข่าวออกไป คนถามโทรถามกันสนั่นแชทมาถามกันสนั่นเรื่องเล่ามันเป็นจังไดเจ้าคือได้ไปเสียบแทนเขานั่นนู่นนี่เขาก็เลยโทรหาอ้ายเฮาซะได้จ้ะ โทรหาอ้ายเฮาว่าพี่มันเป็นยังไงงานนี้มันเป็นแบบไหนมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องโทรถามข่าวจริงบ่ มันเป็นเรื่องเฮาก็ต้องโทรถามว่ามันคือเป็นแบบนี้อ้าย น้องกิ๊กเรื่องมันเป็นแบบนี้ครับนี่ เราก็อธิบายให้ฟังเรื่องบางเรื่องมันเป็นเรื่องภายในนะอาจจะพูดทั้งหมดไม่ได้บ่แม่นว่าข่อยบ่ใจแต่เรื่องบางเรื่องมันกระทบผู้ใหญ่ข่อยก็ต้องเซฟข่อยก็ต้องมีความรู้สึกว่าเราพูดในสิ่งที่เราพูดได้ แต่ไม่เพื่อไม่กระทบใครแต่อธิบายให้ทำความเข้าใจ บ่ต้องมาเข้าข้างข่อย ไม่ต้องมีคนมาเข้าข้างเพราะฉันไม่ได้ชอบคนมาเข้าข้าง ฉันอยู่แล้วพักหาพวกอยู่แล้วนะคะ ไปเอาอัน อีตัวดีมันโทรมาไปเอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงมาบอกว่าฉันไลฟ์สดอยู่ มึงอยากยังวันนี้มึงโทรอยู่เบิดมือนี่ <coughs> มาฟังให้มันชัดๆเจนๆมันบ่มีผู้ใดไปเฮ็ดป้ายเอง เสร็จแล้ว มันเหมือนกับแบบว่า มันเป็นข่าวออกไปแล้วเขาก็โทรถามอ้ายก็บอกว่า เรื่องมันเป็นแบบนี้ว่า ก่อนหน้านี้ มีศิลปินท่านหนึ่งที่อยู่ในป้ายแรกนี่ละ ศิลปินท่านหนึ่งที่อยู่ในป้ายแรกนี่ละเขายกเลิกไปแล้ว เขายกเลิกไปแล้ว ทุกคนเข้าใจคำว่ายกเลิกกันไปแล้วบอ หรือบ่จริงแย้งได้เด้ ผู้ใดอยากเขามาแย้งแย้งเลย หลักฐานมี เว้าแค่ว่าหลักฐานมีเจ้าคือว่าคนก็ข่อยเว้าแล้วว่ามีหลักฐานเหรอ เขายกเลิกกันไปแล้วถ้าสมมุติว่าไม่มีหลักฐานลองคิดในมุมของความเป็นจริงคันเขาบ่ยกเลิกมันจะมีป้ายใหม่เด้จังใด ติดอ้อมเมือง ติดอ้อมเมืองอำนาจเจริญ มันสิมีป้ายใหม่ได้จังใด ฟังคิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะเมือง ถ้าเขาบ่ยกเลิกไปป้ายใหม่สิเกิดขึ้นได้อย่างไร แม่นบ่ จะเกิดขึ้นได้อย่างไร คันผู้แรกว่าสื่อสารกันผิดนั่นนู่นนี่ก็สื่อสารกันผิดไปเป็นอย่างคือสื่อสารกันผิดก็ต้องมีมันก็ต้องถูกยกเลิกก่อนแม่นบ่ ได้รับการถูกยกเลิกกันก่อนแล้วมันก็ต้องจังได้เฮ็ดป้ายไหม คิดตามนะคะค่อยๆช้าๆพูดไปแล้วก็คิดตาม มันมีป้ายใหม่ขึ้นมาอ่ะมึงถามกูถามก่อน มึงขี่รถไปเบิ่งอยู่บ่หมู่บ้าน ป้ายนั่นมันเป็นป้ายจริงบ่หรือภาพสร้างจาก AI ป้ายจริงอยู่บ่
จริงๆนั่นละ
เขาป้ายติดหลายบ่
ก็ มันก็ทุกจุดครับเพราะว่ามันเป็นงานใหญ่ของ <coughs> จังหวัด
ของจังหวัด
มันเป็นงานใหญ่ของจังหวัดแล้วทีเนี้ย คือตอนแรกอ่ะมันมีแค่ป้ายใหญ่ป้ายเดียวที่ติดอยู่ตรงสี่แยกใหญ่ของจังหวัดมีป้ายเดียว แต่ป้ายตัวใหม่เนี่ย เขาทำเพื่อที่จะแบบว่า
กระจายอ่ะ
กระจายแล้วใกล้วันแล้วกระจายแล้วคือ
กระจายมันใกล้วันแล้ว
นี่คือป้ายตัวใหม่เสร็จปุ๊บ ทีนี้ก็ต้องมาทำอันที่สามแล้วตอนนี้ป้ายใหม่อันที่สามเพราะว่า
มันป้ายที่หนึ่งแล้วป้ายที่หนึ่งแล้วก็มาเฮ็ดป้ายที่สองณเวลานี่ก็กำลังเฮ็ดป้ายที่สาม
<laughs> ครับใช่
คิดเอาเองเป็นหยังเรื่องซ้ำนี่คือคิดบ่ได้ เป็นหยังเรื่องส่ำนี้คือคิดบ่ได้
ถ้าไม่มีมูลไม่มีเหตุคงไม่ได้ทำป้ายใหม่
ถามก่อนว่าคันมันบ่มีเหตุในการยกเลิก มันสิมีป้ายใหม่ขึ้นมาได้จั่งใด สิไปเฮ็ดป้ายแทรกเป็นอยู่บ่ แล้วคนเฮ็ดก็คือผู้ใดเป็นผู้เฮ็ดก็ต้องเป็นผู้จัดแม่นบ่ เป็นผู้เฮ็ดป้าย
ครับ
กูไปเฮ็ดป้ายเองอยู่บ่ นักร้องต้องไปทำป้ายเองไหม กูบ่มักเอาชนะคนปานนั้น เก็บเงินเฮ็ดป้ายไปเฮ็ดแนวอื่นบ่ดีกว่า เก็บเงินเฮ็ดป้ายไปเฮ็ดหน้าบ่ดีกว่าบ่ แม่นบ่ เก็บเงินเฮ็ดป้ายนี่ไปเฮ็ดหน้าบ่ดีกว่าบ่สู ต่อมาบัดตาหานี่นั่น พอเป็นข่าวเป็นหยังเรียบร้อยแล้ว อ้ายข้อยก็เลยโทรมาว่า เอาจั่งใดดีน้อง น้องคิดเห็นว่าจั่งใด ทางเฮาก็บอกว่า หนูเป็นคนบ่ซีเรียสหยังอยู่แล้วอ้าย หนูไปร้องเพลงเพราะว่าหนูอยากร้องเพลง หนูบ่ได้อยากไปร้องเพลงเพื่อที่จะไปแข่งกับไผ
อืม
ไม่จำเป็นต้องไปแข่งกับใคร ไปร้องเพลง ฉันไม่ได้ศิลปินหรอก แต่ฉันคือคนธรรมดาที่มีอาชีพร้องเพลง
อืม
พอมีงานเฮาก็ไปร้องเพลง เฮาบ่จำเป็นจะต้องไปแข่งกับไผดอก บ่จำเป็น ไปงานคือไปร้องเพลง ไปขึ้นคอนเสิร์ตก็คือข้อยอยากร้องเพลง ข้อยเป็นนักร้องข้อยก็ต้องอยากร้องเพลง เป็นนักฟุตบอลก็ต้องอยากลงสนาม ถูกต้องบ่ บ่อ่านคอมเมนต์นะคะ สิด่ากันด่ากันไปเอง สิด่ากันสิพ่นหยังพ่นกันไปเอง แต่เรื่องหลักอยู่กับฉัน ต่อมาบาดตาเนี่ย
อืม
เหมือนกับแบบว่าอ้ายถามข่าวว่าเอาจั่งใดน้องโอเคไหวบ่ น้องโอเคหรือเปล่า น้องซีเรียสบ่ เฮาก็เลยบอกว่าอ้าย หนูบ่ได้ซีเรียสหยัง แล้วแต่อ้ายเลย อ้ายว่าจั่งใดน้องว่าจั่งซั้น
อืม
เพราะว่าเฮาเคยลุยงานมานำกันอยู่แล้ว เฮาจั่งใดก็ได้อ้าย โอเค เดี๋ยวพี่ประชุมใหม่ก่อน
อืม
อ้ายลาวก็สิไปประชุม ไปประชุมใหม่ ประชุมกันใหม่ เดี๋ยวอ้ายวางแผนกันใหม่ก่อน แต่ของน้องกิ๊กไม่ยกเลิกแน่นอน ลาวว่าบ่ยกเลิกแน่นอน แต่สิอยู่ในกรณีใดเท่านั้นเอง
ไม่ได้ร้องขอเด้อ
ไม่ได้ร้องขอ แต่อ้ายบอกว่าอ้ายบ่ยกเลิก เพราะว่าป้ายก็เฮ็ดไปแล้ว นั่นนู่นนี่ ต่อมาบัดตาหานี่ เขาก็ยืนยัน เขานี่บ่ฮู้ว่าเขาใดเด้
อืม
เขาก็โทรมายืนยันกับผู้จัดอีกผู้หนึ่งที่บ่เกี่ยวกับกลุ่มอ้ายข่อย ผู้จัดมันมีอยู่ประมาณ หลักๆ นะ ผู้จัดหลักมีสามคน
อ่า
ผู้จัดหลักเลยมีสามคน แล้วก็มีอีกหนึ่งคน
มีอีกสอง
สองบ่ มีอีกสองเป็นห้า
มีอีกสอง มีอีกสอง
เป็นห้า
มีอีกสองคือ สองคนนี้เขาเอาคนละวัน อืม
ก็เหมือนผู้จัดมันมีหลายคน แต่ผู้จัดหลักๆ
อ่า
ที่ข่อยว่าเป็นอ้ายข่อยนะ
อ่า
มีอยู่สามคน
มีสามคนครับ
มีอยู่สามคนที่หลักๆ เลยนะ
ครับ
แล้วบัดตาหานี่นั่น คิดเบิ่งสภาพว่าผู้จัดน่ะ คันเขาบ่มีทางเฮ็ดป้ายใหม่แน่นอน คันงานมันอีกผู้หนึ่งบ่ได้ถูกยกเลิกเข้าใจบ่
อืม
มันบ่ได้ถูกยกเลิกอะมันบ่มีป้ายใหม่
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
ย้ำข้อนี้ มันจะไม่เกิดป้ายใหม่ขึ้นเด็ดขาด ต่อมา บ่ยกเลิกแล้วเฮ็ดจั่งใดล่ะอ้าย เดี๋ยวอ้ายประชุมก่อน ทางพุ้นก็โทรมาบอกว่า จั่งใดก็บ่ยกเลิกคือกัน ข่อยสิเล่น ข่อยสิเล่นข่อยยืนยันสิเล่น
แต่บ่ได้บอกว่าไผเด้
บ่ได้บอกเด้ล่ะ
ไม่ได้บอกว่าใคร
ไม่ได้บอกว่าใครนะแต่ยืนยันว่าจะเล่น
ไม่ได้บอกว่าตัว นักร้องเองหรือว่าผู้จัดเองหรือว่าอะไรไม่ได้บอกว่าใครนะครับแต่ว่าเราบอกแค่ว่าเขายืนยันว่าเขาจะเล่นนะครับผมซึ่งตอนแรกมันรู้สึกว่า เขาจะไม่เล่นแล้วอะไรประมาณนี้
ยกเลิกไปแล้วไม่ใช่หรอ
นั่นแหละแต่ว่าก็ไม่เป็นไร
ยกเลิกไปแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันก็อาจสิบ่ยากดอก
ใช่มัน
คันบ่แม่นข่อย
ก็แค่ทำป้ายใหม่เฉยๆอะ
คันบ่แม่นข่อยคันมันเป็นผู้อื่นก็อาจสิบ่ยากดอก
อืมเออเออเออ
ลอยๆ
เอออันนี้ประเด็นนี้ค่อยไว้พูดทีหลังอ่ะ ผ่านไป
<laughs> ปาตานี่
อ่า
ต่อมา เขาก็มาให้เคลียร์ว่า เฮาสามารถเฮ็ดแบบใดได้บ้าง เขาติดป้ายจนแล้วเพราะว่ามันไกลฮอดมื้องาน เขาติดป้ายจนแล้วจนใกล้สิฮอดมื้องานแล้ว เฮ็ดแนวใดล่ะบัดตานี่ คันแม่นว่าเปลี่ยนป้ายกลับมาครั้งที่3เจ้าคิดว่า มันเป็นความยุ่งยากบ่ มันเป็นความยุ่งยากบ่ คิดเอาเอง คิดเอาเองสิ่งที่ฉันจะไม่เล่นเลยคือบทไหนรู้ป่ะ ใส่ความคนใส่ร้ายคนแทงข้างหลังคน และบ่ยืมมือผู้ใดล่าง พูดเลย ถ้าคุณคิดว่าคุณหมัดหนัก กะล่องเมือง ตรงไปตรงมาค่ะ นิทานเรื่องนี้
อืมเอาจริงๆที่พี่กิ๊กโพสต์ทั้งหมดก็คือเป็นนิทานนั่นแหละครับแต่ส่วนที่ผมโพสต์ทั้งหมดก็คือ
เรื่องเล่า <laughs> ใช่ไหมคะ ที่นี่ตอนนี้บทสรุป คือหยัง บทสรุปคือ กลับมาเล่นคือเก่า
ก็นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละแต่ว่าเราไม่ซีเรียสนะครับผม
กลับมาเล่นคือเก่า
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วป้ายเฮ็ดไงบัดนี้ก็เปลี่ยนครั้งที่3สิคะ
ทำไม ทำไมครับป้ายครั้งที่สามครับตอนนี้
เปลี่ยนครั้งที่3สิคะเบบีเบฟ
รอ รอดูป้ายใหม่
เบฟเปลี่ยนครั้งที่3ป้ายเฮ็ดครั้งที่3ล่ะเบฟ เฮ็ดครั้งที่3โอ้ อันนี้ก็ ความน่าเห็นใจอยู่กับไผกับอยู่กับผู้จัดอีกนะอย่าพูดว่าผู้จัดไม่น่าเห็นใจนะ ผู้จัดน่าเห็นใจนะจะว่าป้ายมันถือกอยู่บ่ จะว่าป้ายมันถือกอยู่บ่ตอนนี้บทสรุปคือ กลับมาเล่นคือเก่าแต่ว่าเฮ็ดป้ายใหม่ครั้งที่3เฮ็ดป้ายใหม่ครั้งที่3แต่ว่าบ่บอกยังบอกบ่ได้ท่าเบิ่งป้ายใหม่ก่อนแต่ว่าสำหรับทีมงานเฮาทำการแสดง แน่นอน
เราพูดตรงๆว่า เราได้รับเชิญจริง ๆ ครับ แต่ว่าเราอาจจะเลื่อนวันนะครับ เพราะว่า ตามหลักเขาก็แบบว่าเออโอเคไหนๆเขาได้ลงไว้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับเราไม่ซีเรียสอยู่แล้ว แต่ว่าเราได้รับเชิญจริง ๆ นะครับ เราไม่ได้ว่าขอเขาเพิ่มหรือว่าพี่ผมไม่ยอมอย่างนี้ไม่มีนะครับ
ไม่มีเราพูดแค่บอกว่า พี่หนูไม่ซีเรียสนะ
อืม
หนูยังไงก็ได้ หนูน้องพี่
หรือจะไม่ไปเล่นก็ได้
หรือยังไงก็ได้นะพี่ หรือไม่ไปเล่นก็ได้นะ
อ่า
แล้วแต่พี่ทั้งที่ ในป้ายมันมีแล้วมันไม่ใช่ป้ายโปสเตอร์นะ มันเป็นป้ายที่เป็นป้ายจริง ๆ อ่ะ ที่ใช้ติดจริง ๆ อ่ะ ไม่ใช่โปสเตอร์
ใช่ใช่
นั่นแหละเอายายเอาที่เจ้าสำบายใจโลดเจ้าอยากเฮ็ดหยัง เจ้าก็เฮ็ดเจ้าเฮ็ดมาตลอดอยู่แล้ว แล้วแต่เจ้าเลยยาย เอาโลดอันไหนเจ้าสำบายใจเจ้าเฮ็ด เจ้าเฮ็ดเลย
อืม
เจ้าอยากเฮ็ดจังไดเจ้าเฮ็ดเลยยายเอาตามสบาย เจ้ามักแบบใดเจ้าเฮ็ดเอา
คงจะกระจ่างแล้วเนาะว่าเราไม่ได้ไปขอเขาเล่น
ทำไมผู้จัดเลือกเขา อันนี้บ่รู้
อ๋อ อยากรู้ไหมครับว่าทำไมผู้จัดเลือก อันนี้คือ อย่างที่เคยบอกไว้ว่า ผมอธิบายตรงเลยว่าผู้จัดมีห้า สามคนเนี่ยคือผู้จัดหลักๆ คือผู้ที่เหมาเอาตรงลานคอนเสิร์ตอะสามคนหลัก ๆ เลยคือเหมาลานคอนเสิร์ตเสร็จปุ๊บ วันที่ 4เนี่ย วันที่ 4เนี่ย มี
สี่ไหนวะ4 ปี 69
เออหกหกไหนก็ช่างวันที่ 4เนี่ย มีผู้จัดอีกท่านหนึ่ง
อืม
มาขอ
อืม
มาขอสามท่านนี้ว่า ขอจัดหนึ่งวัน
อืม
แล้วสามท่านนี้ก็บอกว่าเอาไปเลยครับ แล้วเราก็มีผลประโยชน์ของเขาแหละแต่ผู้จัดสามท่านเนี้ยไม่รู้เลยว่าเขาจะเอาใครมา
อืม อืม
ผู้จัดคนนี้ก็เลยเอาอันนี้มาเอาอันนี้มาลงเขาก็รู้แล้วว่าเอาอันนี้มาลง
อืม
ตามนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ย พอมันมีปัญหาอะไรจุกจิกจุกจิกกันระหว่างผู้จัดกับผู้จัด
ผู้จัดเขาอ่ะเออไม่เกี่ยวกับเรา
เออไม่เกี่ยวกับเราจุกจิกกันปุ๊บก็เลยเกิดการเปลี่ยนป้ายใหม่
เปลี่ยนคนใหม่
เปลี่ยนคนใหม่โดยที่ว่า มาติดต่อเราโดยที่ว่าสนิทกับเราว่า
อืม
เอาเราไปแทนดีกว่าเพราะว่าหาใครไม่ทันแล้ว เพราะว่าศิลปินก็
ศิลปินเหลือเลือกบ่เนี่ย
ฮะ
นักร้องเหลือเลือกอยู่บ่เนี่ย
นั่นน่ะสิพวกเราเอออย่างนั้นแหละมันเป็นอย่างนั้นแหละ เออ
นักร้องเหลือเลือกอยู่บ่นี่
ใช่ใช่
เราก็ไปด้วยความที่แบบเป็นพี่ชายเรา
ใช่ครับ
เออ บอกกับเว้าซาเวลารับงานน่ะบ่ได้ไปทุกงานเด้อค่ะ งานกิ๊กไปงานที่กิ๊กอยากไปเด้บ่ได้ว่าเจ้าของรวยหรือว่าเจ้าของ อยู่โตแล้วหรืออีหยังเด้การไปร้องเพลงเนี่ย คือการไปให้ความสุขเรา มีความสุขกับการไปร้องงานไหนเราก็ไป งานไหนบ่มีความสุขบ่คือเฮาก็บ่ไปบ่แม่นว่าเฮาสิแบบว่าสิไปสู่งานนั่นนู่นนี่เด้อค่ะถ้าจะพูดคำว่าเลือกงานมันไม่ใช่เลือกงานค่ะ แต่งานบางงานเฮาก็เคยแบบว่าเจ็บมาแล้ว
อืม
เฮาก็บ่ไป
อืม
แต่ถ้างานไหนที่เราสบายใจ เราก็ไปเฮ็ดงานปกติ แต่เพียงแค่ว่า ทำงานปกติ แต่เพียงแค่ว่าบ่ได้ค่อยลงรูปงานนำเพราะว่าข่อยก็ลงรูปใส่ชีวิตข่อยไปนำ
ขยายคำว่าเจ็บสิ
เจ็บก็คือก็ไม่ได้
ไปเล่นแล้วก็ไม่ได้เงินนั่นแหละครับผม
ไปเล่นแล้วก็ไม่ได้เงิน แล้วอาจจะเป็นผู้จัดคนนี้เคยมีแผลกับเราเฮาก็บ่ไป หรืองานใดที่เฮาบ่มีความมั่นใจเฮาก็บ่รับ เราไปคือ เฮาบ่อยากไปงานที่ว่าไปแล้วกลับมาไม่สบายใจ เข้าใจคำนี้บ่ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วงานนี้มันเป็นงานอ้ายเฮา เฮาก็รับอ้ายว่าจังได๋ก็รับเฮาบ่ได้ซีเรียสว่าเฮาสิไปจังแล้วเขาก็ไม่ได้แจ้งด้วยว่าเราไปเล่นแทนใคร
อืมใช่
เว้าง่ายๆซะกูบ่รู้ว่ากูสิไปเล่นแทนไผมึงจำไว้เด้อว่าเรื่องบังเอิญมันเกิดขึ้นจริง
และก็เรื่องราวดราม่าทั้งหมดที่พี่กิ๊กโพสต์คือนิทานทั้งหมดนะครับ
อย่ามาเชื่อข่อย
อย่าไป
อย่าเชื่อมันบ่แม่นเรื่องจริง
ใช่ แล้วก็เรื่องที่ผมโพสต์ทั้งหมดเชื่อผมได้นะครับ
<laughs> มันบ่แม่นเรื่องจริงเลย เธอเบิ่งแววตาฉันติล่ะว่า ฉันหลอกแหลกเลยนี่ ฉันบ่ได้เว้าเรื่องจริงหยังเลยเด้นี่
และก็ฝากถึงอันผู้หนึ่งเด้อเขาไปคอมเมนต์ผู้จัดพี่คนหนึ่งที่เขาโพสต์น่ะ กูไม่ได้เอ่ยชื่อถึงไผเลย
อย่าฮ้อน อย่าโยง
อย่าฮ้อน
อย่าฮ้อน อย่าโยงเพราะบ่แม่นหยังดอก เดี๋ยวอันศิลปินที่เจ้าซื่นชอบนั่นมันสิเดือดร้อน เจ้าสิเฮ็ดให้คนที่เจ้าฮักนั่นเดือดร้อน เพราะฉะนั้นแล้วใส่วิจารณญาณแล้วใส่สตินิดนึงตั้งสติดีๆเข้าใจบ่เหตุผลมันมี เพราะฉะนั้นแล้วคิดวิเคราะห์และแยกแยะเอาเองข่อยบ่ได้บอกว่าให้มาเชื่อข่อย ฉันไม่ได้บอกว่าให้มาเชื่อฉัน ฉันมันไม่ได้น่าเชื่อถืออยู่แล้วปะบ่ได้น่าเชื่อถืออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วได้เล่นนะคะ ยังได้เล่นอยู่แต่รอป้ายใหม่
ใช่ครับ รอป้ายใหม่ครับว่าวันไหน
ทุกคนใจเย็นนิดๆทุกคนใจเย็นนิดเดียว เดี๋ยวอำนาจเจริญเจอกันแน่นอน ได้เจอพวกเราแน่นอน และจะมีอีตัวดีไปด้วย
ก็คือเหมือนอย่างเงี้ยจะมันจะสับจะมองยังไง
ก็มาดีค่ะจะมาจะไม่ยัง <laughs> ก็มาดีค่ะก็มาดีค่ะจะมาจะซ้อมจะมองเห็ดยัง
แล้วก็อีกท่านหนึ่งอีกท่านหนึ่งก็เป็นศิลปินใหม่ที่เรียกว่ามาแรงใน TikTok
มาแล้วใช่ใช่ใช่ค่ะ
อีกคนหนึ่ง
ประมาณนั้น นี่มีแน่นอนเพราะวันนั้นสนุกแน่ทุกคน อยากให้ทุกคนติดตามนะคะ
ครับผม
ไปเบิงเพื่อความสนุกสนาน ไปเบิงเพื่อความเขาเอ่นว่า happy enjoy เข้าใจไหมคะ
ครับ
และ
ครับ
จอยๆกันนะคะ
จอยๆกันสนุกสนาน ทุกคนคะการไปเบิงคอนเสิร์ตคือการไปม่วน การไปเบิงคอนเสิร์ตคือการไป relax และ enjoy จำไว้นะทุกคน คนเราไม่มีใครที่ถูกรัก 100%ไม่มีใครที่ถูกเกลียด 100%แต่ว่าเปอร์เซ็นต์นี้มันจะหารว่าใครถูกเกลียดน้อยเกลียดมาก
อืม
ก็แล้วแต่
อืม
โอ๊ย
วันนี้คือไลฟ์ครั้งนี้คือพูดแล้วจบนะไม่เอาอะไรอีกแล้วนะ
ใช่พูดแล้วนะ
รอแค่ป้ายใหม่
รอแค่ป้ายใหม่แค่นั้นรู้กันนะรอแค่ป้ายใหม่
อ่า อ่า
เท่านั้นและวันนี้มีเซอร์ไพรส์แล้วพรุ่งนี้มีเซอร์ไพรส์อีก
อ่า
ข่อยมีเซอร์ไพรส์ซูมือ
เซอร์ไพรส์คือเย็นนี้ก็คือ
ไปเจอกันที่ตลาดเจริญศรีนะคะอำเภอวารินนี่แหละค่ะวารินคือบ้านกิ๊กเด้อค่ะกิ๊กบ่ได้หอบ
แล้วก็
ไปหาไผเด้อค่ะ
ใครที่ชอบกลุ่มปิด
เอ อใช่ใช่
ก็ live stream EP ที่67นะครับผม
เจอกันนะคะเย็นนี้
อ่า
น่าจะประมาณสัก 4-5 ทุ่มแต่ว่าอาจจะไปเมาส์มอยกับน้องก่อนสักแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนก็คิดเอาเองกิ๊กให้ทุกคนวิเคราะห์ในนิทานเรื่องนี้เอาเองว่า
อ่า ใช่ ใช่ อืม
อยากให้วิเคราะห์เองว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้มันเป็นความจริงมันมีความเป็นไปได้บ่วะ
อืม
มันมีความเป็นไปได้ไหม มันมีความเป็นนี่คือแจกแจงเลยนะ
อืมใช่
ฉันก็เว้าให้ฟังแล้วเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าใครคิดว่าจะนั่นนู่นนี่ฉันมาเลยค่ะ
อืม
หรือใครจะแย้งฉันมาเลยค่ะ แต่ว่ามาตัวต่อตัวนะคะ มาให้เห็นเป็นตัวอย่ามาเป็นวิญญาณ นะ
สิมาจะค้นกระไดแต่ว่าเห็นเป็นโต
มากี่คนก็ได้อยากจะแย้งเรื่องไหนอยากจะขัดเรื่องไหนหรืออยากจะเว้าเรื่องไหนเว้ามาเลยค่ะผู้ใดอยากเป็นตัวละครลับหรือผู้ใดจะอยากอะไรยังไงมาเลยค่ะเนาะ
อืม
จริงๆเพราะฉะนั้นแล้วฉันชี้แจงไปแล้วนะ
เอาซ้ำนั่น
ฉันชี้แจงไปแล้วคิดวิเคราะห์และแยกแยะเอาเอง
อืม
ว่าเรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมดเฮ้ยว่ะ ลองเปิดใจฟังมึงเด้อสาว ลองมึง ไหนๆกับฟังทางใดทางหนึ่งทางเดียวมาตลอดชีวิตแล้วลองเปิดโลกเบิงบางเทื่อมันอาจจะสว่างวาบขึ้นก็ได้เด้อเธอลองคิดเบิงเอาแต่จะฝากอีกอย่างนึงว่าขันผู้ใดบ่ทันได้ฮู้จักฉันเข้าไปทำความรู้จักฉันก่อนเด้อ10 ปี 12 ปีให้หลังฉันเป็นใคร แล้วก็ฉันมาจากที่แห่งหนใดฉันมีผลงานอะไรฉันเคยอยู่ตรงไหนฉันเคยอยู่กับใคร ไปหาเบิงเอาขนาดไปเผือกเรื่องคนอื่นยังหูจักคนจักศอกจักหาเพราะฉะนั้นแล้วอยากหูจักว่าข่อยเป็นไผก็ไปซอกเอา ฉันร้องเพลงมา20กว่าปีแล้วนะคะ ข่อยบ่แม่นอีหน่อยๆแล้วเด้เพราะฉะนั้นแล้ว แต่ก็แอบดีใจอยู่ก็แอบยิ้มเปื่อยๆอีเด็กคนนี้มันเป็นใครทำไมมันมากล้าเทียบรุ่นหรือเทียบกระดูกพันวะ กูเธอแหละกูว่ากูสิเครียดล่ะกูก็เลยบ่เครียดกูเลยยิ้มเปื่อยๆ
เธอประสบ